นี่นะครับแต้มหนึ่งนะครับกว่า2ตอนนี้นะครับ
ใบกระเจี๊ยบนี่ค่ะ สองสาม วันนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่กายนะคะ พี่กายก็เลยไปตกปลาค่ะ แต่ว่ารุ้งไม่ได้ไปด้วยนะคะ
โดนนะครับ
โอ้โห ปลากินดีมากเลยนะคะ วันนี้น่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ คลิปนี้ลุงก็ให้พี่ไก่ถ่ายกลับมาให้ลุงนะคะ เพราะว่าพี่ไก่เขาก็ทำ YouTube เหมือนกันนะคะ เป็น YouTube เกี่ยวกับตกปลานะคะ ถ้าใครอยากดูก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ
โห ทีมนี้ครับ
ช่องนิวัตคนดอยค่ะ
น่าจะไซส์โลได้นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับโห นี่นะครับ ทีมนี้ครับ ตัวใหญ่มากนะครับไซส์โลนะครับโอ้โห ปลากระมังใหญ่แต้มหนึ่งนะครับ ลงนะครับ ไม่รู้เจอปลาอะไรนะครับ วิ่ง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  ลงนะครับ น้ำมันออกมาครับน้ำมันออกมา น้ำมันออกมาครับ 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 เจอปลานวลจันทร์นะครับสุดยอดมากเดี๋ยวให้ดูผลกันนะครับ นี่นะครับ ปลานวลจันทร์นะครับ ไซส์ประมาณโลกว่า2 โลนะครับ สุดยอดครับสุดยอด โดนนะครับ โอ้โห ปลานิลนะปลานิล โอ้โห นี่นะ ปลานิลเป็นกิโลนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ปลานิลนะปลานิล ผมไม่ค่อยเห็นนะครับ ปลานิลไซส์กิโลนะครับ ตัวใหญ่มาก ลงนั้นนะครับ เอาละครับ นวลจันทร์อยู่แล้ว เอาเป็นปลากระมังเหรออ๋อนวลจันทร์นะครับนวลจันทร์นวลจันทร์ โอ้ยกระเด้งนะครับ ตัวนี้ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ สวยๆนะครับ โอ้ นี่นะครับ เดี๋ยวไปใส่กระชังก่อนนะครับตัวนี้ไม่น่าจะถึงโลนะครับ นี่นะครับโอ้ เอากันไม่ขึ้นเลยนะครับ ปลานวลจันทร์ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ได้ปลานิลไซส์โลอีกต่างหากนะครับนี่นะครับปลานิลไซส์เป็นโลเป็นโลนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวนะครับวันนี้นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับนี่ โอ้ ไปดูปลาเนาะ
ปลานิลเหรอ
ปลานิลกับปลานวลจันทร์ที่วันนั้นทำที่นั่นน่ะ ดูไปหลายหลายตัวเยอะมากนั่นน่ะ เสียดาย นี่ปลานวลจันทร์โอ้โหตัวใหญ่
ไม่จับ
ใช่
ไม่จับ
กิโลเนี่ย
อย่าเอาตรงเล็ก
น่าจะโลกว่า
อย่าเอาตรงเล็ก
โลกว่า
อย่าเอา
ดูปลานิลไหมปลานิลไหม
ดู ก็ปนี้ไม่ดี
นี่ปลานิล
ปนี้จะตา
ปลานิลก็โลหนึ่ง แล้วก็มีปลาทับทิมอีก ตัวเลยวันนี้โหสุดยอด
แต่ไม่ดี
นี่ใหญ่เท่ากับปุเล่เลยอู้
เยอะจ้าไม่กัด พ่อเรียกตามมา พ่อ ไอ้นี่พ่อก็จะไม่กัดไม่กัดไม่เข้าโอ๊ยไม่จ้าไม่จ้า ให้ปลาให้ปลาให้ปลาให้ไปเอา โอ้ปันนี่เขาใหญ่เยอะมากเลยอันนี้ตัวเสร็จ
ไปเอากระมังใหญ่ๆมาลูก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายรุ้งค่ะทุกคนนะคะอุตุธรรมาขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจมากๆเลยนะคะวันนี้รุ้งมาทำเมนูปลานะคะปลาแบบ หมายธรรมชาติค่ะปลาทับทิมนะคะเราไม่ได้ไปซื้อมานะคะวันนี้มาทำเมนูแบบว่าหมกใบตองหรือว่าแอ๊บปลานะคะ วิธีทำเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเองนะคะพี่ๆก็สามารถทำตามได้ค่ะแถมอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ตอนนี้ลุงก็ไปเก็บใบตองผักชะอม ผักชีฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะตะไคร้อะไรพวกนี้ลุงก็ยังไม่ได้ไปเก็บเลยนะคะไปกันเลยค่ะ ตกแล้ว ไปเก็บผักชีฝรั่งไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ที่นี่มีอยู่หนึ่งต้นค่ะ เดี๋ยวเก็บต้นนี้ก็แล้วกันนะคะ ฝนตกเลยอ่ะ โคตรร้ายจังเลยวันนี้ ผักชีฝรั่ง นี่เลยค่ะวัตถุดิบของเราค่ะ มีปลาทับทิมหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ล้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคืนเอากลับมาถึงก็ ล้างสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มีพริกไทยนะคะ เป็นเม็ดพริกไทยแล้วก็ใบกระเจี๊ยบค่ะ ใบกระเจี๊ยบแล้วก็ตะไคร้นะคะชะอมผักชีฝรั่งหนึ่งต้นนะคะ เพราะว่า ฝนตกก็เลยไปเก็บไม่ได้ค่ะ แล้วก็ใบชะพูค่ะ มีขิงนิดนึงมะเขือเทศ2ลูกค่ะ มีพริกแห้งนะคะ เราใส่พริกป่นลงไปด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็มา หาไปให้มันชิ้นเล็กไปท่องไปท่องนะคะ นี่เลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มา ทำเครื่องปรุงค่ะ โอเคประมาณนี้นะคะ ใบชะพูค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราเก็บไว้ในนี้ก่อน มะเขือเทศค่ะ คืออะไรนะ มะเขือเทศนี้คือไม่เปรี้ยวนะคะคือหวานค่ะ เราใส่ขิงไปค่ะ ตะไคร้ พริกไทย แล้วก็พริกแห้งนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เปียกหมดเลยอ่ะเปียกไปทั้งตัวหมดเลยอ่ะ มาใส่ ผัดเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะใบชะพูใบหอมชูไม่ใช่ผักชีฝรั่ง ชะอมนะคะ ค่ะแล้วก็มีพี่ๆท่านหนึ่งถามนะคะว่าใบกระเจี๊ยบนี่ค่ะทำยังไงกินนะคะคือทำวิธีให้ดูหน่อยว่าทำยังไงนะคะ ก็เราก็ต้องการความเปรี้ยวใช่ไหมคะไม่ว่าจะแอปนะคะเมี่ยนนะคะก็มาใส่นะคะต้มยำต้มอะไรก็ถ้าต้องการความเปรี้ยวเราก็มาใส่ได้ค่ะ เราวิธีทำวิธีใส่ก็ง่ายๆอย่างนี้ค่ะคือเราเด็ดใบอันนี้มาแล้วก็ขยี้ใส่อย่างนี้ค่ะ คืออะไรนะ เด็ดใส่อย่างนี้เลยค่ะคือความเปรี้ยวของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่อย่างนี้ค่ะกินอย่างนี้นะคะง่ายนิดเดียวเองค่ะ ก็เราก็ไป ผสม ส่วนผสมของเรานะคะ เกลือผงชูรสนะคะ ใส่เยอะๆหน่อยจะให้เข้าเนื้อปลาด้วยนะคะ ผงชูรสค่ะแล้วก็เมนูนี้เราใส่รสดีเข้าไปด้วยนะคะเพิ่มความอร่อยค่ะ เราใส่พริก2อย่างนะคะพริกแห้งกับพริกป่นค่ะ เอาไปเผ็ดๆเลยแล้วก็ นี่เลยเครื่องเทศของเรา ที่เมื่อกี้ลุ้นตามนะคะ อันนี้คือต้องหมักไว้ประมาณก่อนที่จะทำนะคะต้องหมักไว้ประมาณสัก20 นาทีหรือว่า ครึ่งชั่วโมงนะคะถ้าหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยิ่งดีเลยนะคะอร่อยเลยค่ะ แดดออกแล้วนะคะตอนนี้ เมื่อกี้เอาสั้นหมาเลย อันนี้ลุงทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมของเราเนี่ยเข้ากันดีก่อนแล้วค่อยไป ทำเมนูค่ะ เราจะทำใบตองอย่างนี้เพื่อความยืดหยุ่นนะคะไม่ให้มันฉีกขาดง่ายค่ะ เอาปลามาใส่นะคะ โอเคค่ะ เวลาเราไปหมดแล้วก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็รอไปเรื่อยๆนะคะประมาณ30 นาทีหรือว่าเรื่อยๆค่ะจนกว่ามีเวลานะคะแต่ว่าตามสูตรนี่คือ30กว่านี้นี่ก็กินได้แล้วแหละค่ะ ตอนเด็กๆมีใครเคยเล่นบ้างคะเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะคะ อันนี้คือกั้งอะไรนะ ของใบตองที่เมื่อกี้ลูกไปเก็บนะคะ ลูกจะมาเล่นให้ดูค่ะ นี่เลยวิธีทำไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวลุงจะทำให้ดูค่ะ นี่นะคะ เชื่อว่าคนอาข่าคนบนดอยเขานะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยเคยเล่นกันทุกคนนะคะ ต้องระวังหน่อยนะคะที่นี่ น่าจะ3อัน4อัน5อันก็พอแล้ว นี่อย่างนี้นะคะนี่แล้วก็จะยิงแบบว่า ตอนเด็กๆนะคะปู่ย่าตายายเขาทำให้ชอบทำให้เล่นนะคะตอนที่ไปไร่หรือว่าไปที่สวนนะคะวิธีเล่นก็ง่ายมากนะคะ นี่ค่ะ1 2 3นี่เลยนะคะก็ คิดถึงตอนเด็กๆนะคะที่เล่นกันนะคะ <laughs> นี่ใคร เคยเล่นบ้างนะคะคนอาข่าเชื่อว่าทุกคนเคยเล่นแล้วนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะเป็นอาข่าก็คือ คล้ายๆกับว่าปืนนะคะแต่ยิงปืนประมาณนั้นนะคะ มีเสียงแบบว่า ฟังดีๆนะคะเอ๊ะทำไมอันนี้ชอบอันนี้จะเลย นี่เลยค่ะนี่เลย ใครเคยเล่นบ้างคะ คิดถึงเด็กๆเนาะนี่เลยค่ะ ทีนี้ก็มาพลิกด้านนะคะ ท่านผู้ชมต้องระวังด้วยนะคะมันร้อนค่ะ อู้หู นี่เลยค่ะ ใบตองมันไหลชั้นอยู่นะคะคงไม่ไหม้ข้างในหรอก ค่ะ ตอนนี้ก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะโหกลิ่นแบบว่า หอมทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ <laughs> ล้อเล่น สุกไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะคะ จะแกะตรงนี้เลยค่ะ ร้อนร้อนร้อน จริงๆต้องเก็บไว้นะคะเก็บไว้ให้มันเย็นค่ะถึงจะอร่อยค่ะ ถ้าเย็นแล้วไปใส่ในตู้เย็นค่ะพรุ่งนี้เช้าคืออร่อยมากเลยค่ะถ้ากินพรุ่งนี้เช้านะคะ แต่ว่ากินวันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ โห นี่เลยค่ะควันยังออกอยู่เลยนะคะ เรายกมาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลุงจะมาชิมให้ดูตรงนี้เลยนะคะลุงจะไม่กินข้าวแล้วนะคะเพราะว่าอาจจะกินตอนเย็นๆนะคะประมาณ6 โมงกว่า7 โมงประมาณนี้นะคะเพราะว่าลุงมีธุระนิดหน่อยนะคะลุงจะมาชิมให้ดูนิดหน่อยค่ะตัวนี้นะคะ เนื้อเน้นๆปลาทับทิมค่ะ โอ้นี่เลยค่ะ นี่เลย หอมอ่ะ สไปซี่สไปซี่ <laughs> แซ่บอีหลีเดอร์ กินกับข้าวอร่อยมาก เดี๋ยวกินตอนเย็นค่ะ รอให้มันเย็นก่อน นี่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 จ้า ร้อนร้อน มาระวังวนไปวนมาเพราะว่ากินชะอม มีชะอมด้วยนะคะ ใบชะพู กับปลาเน้นๆ ร้อน ค่ะอร่อย ก็เมื่อคืนนะคะ ตอนที่ไปเก็บ ชะอมค่ะฝนตกหนักเลยนะคะก็ไปเก็บของย่านะคะไม่ใช่ของลุงค่ะ ย่าบอกว่านะคะเก็บได้ค่ะเพราะว่าย่าก็ไม่ค่อยมีเวลามาใช่ไหมถ้าปล่อยไว้ก็จะ อะไรนะคือแก่เลยนะคะคือทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะคือไม่มีใครเก็บเลยค่ะลุงก็เลยไปเก็บนะคะไปเก็บบ่อยๆอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ